สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมเอ้ย เซิร์ฟเวอร์ผมนะ ก็แรกครับให้คุณเข้าที่ YouTube คุณก็ดาวน์โหลดตัวเกมที่ผมให้ไปนะครับ ตามคลิปที่แล้วนะครับ โหลดเสร็จมันจะมีไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ มีไฟล์ Minecraft ขึ้นมาให้คุณคลิกดับเบิลคลิกเข้าไปนะ เสร็จแล้วครับให้คุณกดที่ dot Minecraft ครับ คุณกดที่ Minecraft เอส พี นะครับ หรือคุณจะแตกไฟล์ก็ได้ครับ วิธีแตกไฟล์ คลิกขวา แล้วก็นี่นะ กด yes or นะ แต่ผมแตกไว้แล้วนะครับ แล้วมันจะขึ้น dot Minecraft มา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วคุณคุณย้ายไฟล์ไปที่ เปอร์เซ็นต์ app data เสร็จแล้วให้คุณลบตัวเกมเก่าออกนะครับ คุณเอาตัวเกมที่ผมให้ไปนะครับ ลากเข้าไปแทนนะครับ เสร็จแล้ววิธีทำให้มันอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนะ คุณคลิกขวานะครับ แล้วกดไอ้นี้สร้างทางลัดนะครับ หรือว่าสร้างแลนด์มาร์คถุย เสร็จแล้วคุณเปลี่ยนชื่อครับ ลบไปครับ ให้เหลือแต่ Minecraft เอส พี นะครับ แล้วคุณก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วกดเรียกใช้ คุณก็ใส่ชื่อคุณให้เรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนอื่น ให้คุณสังเกตตรงนี้นะ ให้มันจะเป็น false นะครับ ให้คุณเปลี่ยนเป็น D E F อันนี้นะ คุณกดที่ edit profile ครับ แล้วเปลี่ยนนี้เป็นแปดร้อยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แต่ผมเผลอปิดไป เอาใหม่นะครับ ใครงงก็ไม่รู้สินะ แล้วให้คุณ กดที่ Option นะครับ แล้วกด Shader นะครับ ให้คุณปรับเลือก Shader ที่คุณต้องการครับ แล้วคุณก็กด Done ไปนะ แล้วคุณกดที่ Multiplayer แล้วก็ใส่ ไอ พี เซิร์ฟผมไปนะ
สองเขาได้แค่ไหนหรอ
แล้วคุณกด Join Server นะครับ
ไม่รู้ไม่ชอบเขา ชอบทอม
ตอนนี้เพื่อนผมเขากำลังทำ shop นะครับ
น้องรู้จักกันแนะนำมา
สำหรับใครที่อยากรู้ว่ากดเลยซูมนะให้กด R นะครับมันจะซูมให้นะ
เขาบอกว่าไอ้คนหน้าขาวนะ
สำหรับซ้ายบนนะครับมันจะมีตัวอักษรเล็กขึ้นมา
พวกทอมสำหรับเด็กสำหรับพวกดี้อ่ะมันก็จะมองว่าหล่อมากอ่ะ
สีแดงๆนะคุณกดตัว B นะครับมันจะหายไปนะครับ สำหรับคลิปนี้วิธีการเข้าเซิร์ฟอย่างง่ายๆครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับ
แบบ ถ้าเกิดในบรรดาแบบพวกดี้ที่มันคบกันเองเนี่ยมันก็จะมองว่าโอ้ยแค่นี้ก็ถือว่า
สวัสดีครับ